ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แก้ไขปัญหานะครับตัว iPad นะครับ เปิดคลิปวิดีโอนะ แล้วก็ไม่มีเสียงนะ เสียงไม่ออกลำโพงนะ ไม่ว่าจะเร่งวอลลุ่ม ดังขนาดไหนนะ ก็เสียงไม่ออกนะ วิธีการแก้ไขปัญหานะ ไปแบบไวๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ขั้นตอนที่1นะ ให้คุณไปดูที่บลูทูธก่อน ว่าคุณเปิดคาไว้ไหม บางทีคุณไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธไว้นะ ให้คุณปิดบลูทูธซะนะครับ ปิดบลูทูธ แล้วก็ลองเล่นวิดีโอดูนะ คุณอาจจะเล่น YouTube นะ ดูว่ามีเสียงไหมนะครับ บางทีมัน บลูทูธมันคาอยู่นะครับ แล้วก็ วิธีการต่อไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่หายนะ ถ้ายังไม่หาย ให้คุณ restart เครื่อง restart ยังไงนะครับ iPad เขาไม่มี restart แบบ Android นะแบบผมก็ไม่แน่ใจนะว่า gen ใหม่ๆมันมีไหมนะ แต่ว่ารุ่นของผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เลื่อนเพื่อปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก่อน ทิ้งไว้สัก5นาทีแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ นะ ดูว่าหายไหมนะครับ ถ้ายังไม่หายอีกนะ วิธีการต่อไปนะ มันอาจจะมีอะไรคาอยู่ที่รูหูฟังนะ รุ่นของผมมันเป็น Gen 8 นะ Gen ใหม่ๆผมไม่แน่ใจนะว่ามันยังไงนะ แต่ถ้าคุณมีรูหูฟังอะรูที่เสียบแจ็คหูฟังอะ ให้คุณลองเอาตัว Contact Cleaner ฉีดทำความสะอาดก่อนนะครับ ฉีดเข้าไปที่รูนะ หรือว่าคุณจะใช้แจ็คนะครับ ที่พอดีกับขนาดรูของ iPad ของคุณนะครับ เสียบเข้าไปนะ เอา Contact Cleaner ฉีดที่แจ็คก่อนก็ได้ แล้วก็ เสียบเข้าไปที่รูมันนะครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ลองเล่น YouTube ดูก็ได้ว่ามีเสียงไหม นะ เอามาดูกันอีกครั้งเผื่อใครไม่ทันนะ วิธีการแก้ไขปัญหานะ อาจจะเป็นที่บลูทูธมันคาอยู่นะครับ ให้คุณปิดบลูทูธก่อนนะครับ ถ้าเปิดอยู่ให้ปิดบลูทูธ ถ้าปิดอยู่ให้ลองเปิดและปิดใหม่ดูนะครับ ดูว่าหายไหม ลองเล่นไฟล์วิดีโอดูนะครับ เล่น YouTube อะไรดูว่า มีเสียงไหม ถ้ายังไม่มีเสียงให้คุณปิดเปิดเครื่องใหม่นะ ก็คือเป็นการรีสตาร์ทเครื่อง อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ปิดเครื่อง ปิดก่อนสัก5 นาทีแล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาเสร็จยังไม่หายอีกนะ ก็ เอา Contact Cleaner นะฉีดเข้าไปที่รูมันนะครับ คือจะเอาแจ็คที่ขนาดพอดีกับรูนะ รูเสียบ หูฟังของตัว iPad นะ ลองเสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาดูบางทีมันอาจจะอะไรคาอยู่ หรือไม่ก็ใช้สายตาส่องดูว่า อะไรมันไปคาอยู่ในไอตัวรูแจ็คมาหรือเปล่านะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการ แก้ไขปัญหานะตัว iPad นะ เล่น YouTube ก็เสียงไม่ออกนะ จะ YouTube หรือคุณจะดูวิดีโออะไรก็แล้วแต่ใน iPad นะ แล้วก็ไม่มีเสียงออกมานะครับ แล้วก็ถ้าทำตามวิธีที่ผมสอนแล้วมันยังไม่หายนะ วิธีสุดท้ายและท้ายสุดเลยคือ นะครับ ไปหาช่างนะครับให้ช่างดูให้นะครับถ้า อยู่ในประกันก็ยกไป ที่ตัว ร้านที่ว่าคุณซื้อ iPad มานะดูว่า ส่งเคลมดูว่ามันเป็นยังไงนะ อาจจะเสียที่ตัวลำโพง หรือว่าอะไรมันจะไปคาอยู่ใน รูหูฟังหรือว่าไอ้สาย ไอ้ตัวรูหูฟังมันเสียนะมันก็เลยคาอยู่เสียงไม่ออกอะไรประมาณอย่างนั้นนะ คือวิธีการสุดท้ายก็คือ ไปให้ช่างดูนะครับครับยังไงคลิปนี้ถ้าดี ถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ